ถ้าเจียงใหม่นี่นะทักษิณมาเองมาปราศัยเองมาขอเองหลักการนี่นะอายขนาดเลยนะครับ กันเดียวแทนที่จะหน่อไม้เพื่อจะใส่ปิ๊บ ผมเลยต้องเอาปิ๊บมาคลุมหัวแทนอย่างนี้ได้ โอ้เสียงไมโครโฟนจะมากีดกันความฮักเขาได้เลยเนาะ พี่น้องครับ มัน อู้เกือบออกเห็นพี่น้องมาหลายแต่หลายว่า ดีใจขนาดครับ มาได้มาฝางเมินไปเมินเงา พอนายกกองบอกว่าคือผมมาปะพี่น้องที่ฝางผมดีใจขนาดได้มา นี่สดลูกเจียงไฮ้มานะครับ จากเจียงไฮ้แล้วก็นั่งรถมาฝาง ดีใจขนาด แล้วก็มาเห็นสภาพ ความเป็นอยู่ของพี่น้อง ก็ขึ้นหลายอย่าง พอเมื่อก่อนนี้มาตอนเป็นนายก ก็มาช่วย หลายอย่างที่นี่ แล้วก็ กว่าจะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยอยากให้ทำถนนสี่เลนเชียงใหม่ฝาง กว่าจะได้เพิ่งได้งบ68เนี่ยทำช่วงแรก 14 กิโลแรกก่อน แล้วที่เหลือเนี่ยกำลังทำเรื่องของ เป็นของ EIA อ่ะคือ อย่างนั้น EIA เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งแวดล้อม ก็จะทำสิ่งแวดล้อมเพื่อเรียบร้อยแล้วก็ศึกษาตะกี้เพิ่งนั่งอู้เพิ่งโทรศัพท์อู้กับรัฐมนตรีคมนาคมบอกว่า มัน เลี้ยวไปเลี้ยวมาอย่างเงี้ยมาเจาะอุโมงค์เหี่ยมันสั้นขึ้นหน่อย ก็เลยบอกว่าลองดูว่าถ้าเราเจาะอุโมงค์เนี่ยมันจะสั้นและจะไวและมันปลอดภัยตัวเองก็เลยแนะนำไปที่นี่เนาะแต่ว่า 14 กิโลเมตรแรกเนี่ย งบปี 68 ออกมาแล้วนะครับคงจะสร้างเร็วๆนี้ละ ก็เป็นห่วงครับพี่น้องครับ นี่ ประวัติยาวนาน สมัยก่อนเนี่ย บ้านผมเกิดสักกะแปงเนาะ อากงผมเนี่ยนะ เป็นพ่อของพ่อเนี่ย เมื่อก่อนนี้เป็นขี่จ้างจากสักกะแปงมาค้าขายที่ฝางเพื่อว่า มาไก่แต่ไก่ว่า แล้วก็ ตอนนี้ ที่นี่สวนส้มนักเนาะ หน้านี้ถ้าจะเศรษฐกิจดีเพราะส้มขายดีตรุษจีนเนาะ ขายดีก่อน อัน ตรุษจีนเนี่ย คนจีนเปิ้นใส่สีหยัง แล้วเปิ้นกินส้มไหมก่อน เนี่ยเขาต้องใส่สีคือสีแดงกินส้มไม่ได้เนอะ เพราะว่าพี่น้องครับคราวที่แล้วเนี่ย ผมมาอยู่ ตอนนี้ผมมาละ ตอนนั้นมาอยู่ คนเชียงใหม่ถ้าจะ รอผมมาไหว ก็เลยไปเลือกสสเป็นพรรคส้มหมดอ่ะ7 คนจาก10คราวนี้ขอคืนเนอะ ได้ก่อ มาแล้วนะมาขอทวงคืนเถอะ พี่น้องครับ17 ปีหายไป ก็ได้แต่ห่วงใยแต่ว่าวันนี้มาแล้ว ผมพยายามบอกกับพระเจ้าทั้งหลายว่า ผมหายไป17 ปี ฟังเอาผมไปเถอะเนอะผมขอทำงานใจพี่น้องจากเชียงใหม่17 ปีก่อน17 ปีก็ได้หาอายุตอนนั้น93 92เต้าก็มหาเดช มหาเดชตอนเป็นนายกรอบสองเนี่ยแก92แก92ก็แกได้เป็นนายกตอนรอบสองแต่ผมไม่ได้จะเป็นอย่างนะได้เป็นแค่คอยช่วยเหลือลูกสาว เพื่อเป็นนายกเป็นคนรุ่นใหม่เขาเป็นคนเฒ่าคอยช่วยคอยดันงานให้งานมันออกให้มันดีๆเนาะให้งานมันได้ดี พี่น้องชาวอำเภอฝาง อากาศดีขนาดอะ หนาวก็ ตอนนี้อากาศดีนะผมชอบขนาดเลยเนี่ย จะมาอยู่ฝางนี้นะ พี่น้องครับ พี่น้องอำเภอฝางเนี่ย มีตุ๊กเรื่องอย่างพ่อ เอาใครเป็นหนี้พ่อ โอ้อย่างนักแต่นักว่าเนี่ย ฮะเป็นอย่างนี้นักแต่นักว่า ผมมาอยู่17 ปีนึกว่ารวยกันหมดแล้ว ตอนผมอยู่เนี่ย คนเชียงใหม่ คนทั่วประเทศมีตังใจ ผมไป17 ปีนึกว่ารวยกันหมดโอ้ปิ๊กมามีตังใจ ที่ได้มาเสี่ยงหมดยังได้หนี้แม่งวะ พี่น้องครับ ตอนนี้เรื่อง โอกาสทางเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญที่สุด รัฐบาลนายกอิง ลงมือเต็มที่ที่จะสร้างโอกาสให้คนไทย คือคนไทยทั่วไปได้มีโอกาสทำมาหากินได้ แล้วก็ให้โอกาสลูกหลานให้โอกาส สร้างคนที่มีความชำนาญสาขาต่างๆเพื่อจะได้มีรายได้นักๆพี่น้องครับ โอกาสทางเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เปิ้นบอกว่าไดว่า เปิ้นอู้มีคำอู้ว่า ถ้าคนเฮาเนี่ยเกิดมาจน ไม่ใช่ความผิดของเฮา แต่ถ้าตายจนเป็นความผิดของเฮา แต่ถ้าไม่อยากตายจนยังตายจนแหมถือว่าเป็นความคิดของรัฐบาล ที่มาเปิดโอกาสให้คนไทยได้มีโอกาสทำมาหากินวันนี้เราจะต้องเปิดโอกาส ช่องทางทุกอย่างบอกว่าผ่านเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ก็ดีกาเรื่องการเอาคนไปฝึกไป พัฒนาในด้านเทคโนโลยีก็ดีด้านทุกๆด้านเพื่อจะให้พี่น้องได้มีโอกาสทำมาหากินได้ พี่น้องครับแล้วที่นี่ยาเสพติดนักบอก โอ้มันนักก็ได้นะ นี่กับยาเสพติดอันไหนแห้งกว่า เอาไขว่ายาเสพติดแห้งมั้ง พี่น้องอยากคือปราบยาเสพติดเหมือนตอนที่ผมปราบคราวที่แล้วก่อน รัฐบาลตั้งใจเลยนะว่า ปีนี้ ยาเสพติดกับคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมาหลอกตังเราเนี่ยต้องหมดที่ได้สิ้นปีภายในปีนี้ นะครับ เป็นเรื่องที่ ต้องช่วยกันเนอะ ตอนนี้กำลัง พัฒนา ระบบที่เป็นแอปเวลาใครโดนคอลเซ็นเตอร์ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมา แล้วเราจะรู้ว่ามันมาจากที่ไหนที่ไหนได้ตัดได้หมดแล้วก็ต่อไปเนี่ย ความร่วมมือระหว่างประเทศ ทั้งด้านกัมพูชาด้านพม่าแล้วก็จีนเพราะว่าคนส่วนใหญ่หมู่นี้คนจีนทั้งนั้นแหละ หมู่นี้มันก็เลยเราต้อง จัดการให้หมด พี่น้องครับ วันนี้เราเดือดร้อนกันมั้ง คือ บ้านเมืองมัน ขาดการบริหารมาเมิน วันนี้ผมปิกมา ก็อยากจะช่วย ดูเรื่องนั้นเรื่องนี้คือพี่น้องพ้นทุกข์เราสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจขึ้นหนักๆและที่ไหนพัฒนาจ้าเราก็จะมาช่วยกันพัฒนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝางเนี่ย มันถนนของฝางเนี่ยมันเมินละ ต่อไปนี้ต้องพัฒนาแน่นอนมันอยู่ไกลไปฝางความจริงมันใกล้นิดเดียวแต่กลายเป็นไกล เพราะว่าจะไปเชียงรายก็ไกลมาเชียงใหม่ก็ไกล แต่กี้ผมนั่งรถมาจากเชียงรายมาจากอำเภอพาน ก็ผ่านแม่จันมา ก็ ถนนก็โคตรเคี้ยวเหมือนกัน เวลานี้เชียงใหม่ปิ๊กไปเชียงใหม่ก็โคตรเคี้ยวเหมือนกัน นั้นก็เลยต้องเรื่องถนนเลยเป็นเรื่องสำคัญเป็นอันดับหนึ่งที่จะต้องแก้ปัญหาให้พี่น้องที่ฝางนะครับ เรื่องยาเสพติดพี่น้องครับ เราต้องช่วยกันนะ เราต้องช่วยกันพี่น้องต้องแจ้งเบาะแส เพราะว่าต่อไปเราจะมีไอ้แอปพลิเคชันที่แจ้งทางโทรศัพท์มือถือได้เลยไม่ต้องไปบอกชื่อบอกเสียงบอกคือว่า ไอ้เนี่ยมันค้าขายอยู่ที่มันค้ายาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ตำบลนี้แล้วเราก็จะ มีระบบนี่มันจะแจ้งไปที่นายอำเภอ กับผู้กำกับ เพื่อนายอำเภอกับผู้กำกับจะได้ไปจัดการเขาได้ มันบอกควรที่มันอยู่ละเนาะ พอละกะบอกมันเนอะกะขายมาเมินละพอละ ต่อไปนี้ปล่อยให้ลูกหลานได้พ้นยาเสพติดกรรม ถ้าบอกไปเนอะถ้าคิงบ่เลิกนะตัวไผ่ตัวมันนะป่ะ พี่น้องครับ เรื่อง ปัญหาหนี้สิน ตอนนี้เรื่องหนี้บ้านหนี้รถกำลังแก้ไข และต่อไปจะเป็นหนี้สถาบันการเงินต่อไปที่จะเริ่มแก้ไข พี่น้องครับ วันนี้ถ้าหนี้มันเบาบาง และเศรษฐกิจดีขึ้นพี่น้องก็จะดีขึ้น นะครับพี่น้องครับ พี่น้องคนเชียงใหม่เนี่ยนะ เคยงามเคยหล่อมาก่อนนะ บัดเดียวอย่ามาไข่งามมาไข่หล่อ สงสัยเพราะหนี้ก็ ถ้าหมดหนี้นะหน้ามันถึงใส อย่างผมเท่าจะตายเนี่ยหน้ายังใสเพราะบ่มีหนี้ ผมก็อยากให้พี่น้องอ่ะ ตึงหล่อตึงงามอ่ะ นั่นก็คือต้องให้หมดหนี้บ่อยๆเนาะ หมดหนี้มีรายได้ไปไหนก็ยิ้ม ยิ้ม พี่น้องที่นี่ปลูกอย่างพ่องเนี่ย ปลูก ข้าวปลูกอะ ลำไย ส้มเป็นหลักอะ หอมกระเทียม นะ ยางพารามีก่อ คือปลูกหลายอย่างจนพอบอกมีเสียงดังอย่างละน้อยอย่างละน้อย เอาอย่างนี้พี่น้องครับ วันนี้ ผมปิ๊กมาละ ผมอยากแก้ปัญหาให้พี่น้อง แต่ผมอยากได้มือไม้ของผม มือไม้ของผมที่ดีที่สุด คืออบจ.สจ.และสสเนี่ยอยู่ใกล้กับพี่น้องพี่น้องมีอย่างจมได้ เอาจดหมายน้อยฝากถึงผมได้ นะครับว่ามันตรงนี้ตุกเรื่องอย่างพ่อง ผมก็จะได้ขอให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาช่วยกัน นะครับพี่น้องต้องฮือมือไม้ผมเพราะฉะนั้นขอเลือก นายกก้องเป็นนายกแห่งสมัยหนึ่งเพราะผมปิกมาแล้วผมมาขอเองผมจะเฝ้าเองคือมันยาการดีๆเนาะยาการนี้พี่น้องเต็มที่แก้ปัญหาพี่น้องได้หมดขอพี่น้องช่วยเลือกเบอร์2นายกก้องคือผมนะครับ ต้องเลือกสจตัวนะก็เดี๋ยวเมื่อมีทีมทำงานมาได้พี่น้องครับ ผมมาแล้วจะทำงานเต็มที่จะช่วยเต็มที่ ผมถึงเท่าแล้วนะ เข้าใจใจเห็นนะ มันบ่มีเวลาแล้วนะใจเหี่ยเท่าละ ใจได้40 ปีมาได้ ผมต้องตั้งความหวังไว้ก่อน อย่างน้อยๆก็17 ปีแรกแล้วที่พระเจ้าต้องคืนให้ผม เพราะบอกผมอยู่เมืองไทยได้ผมติดหนี้พี่น้องนะผมต้องกลับมา ชำระหนี้โดยการหับใจพี่น้องคนไทยต่อไป พี่น้องบ่ลืมผมคราวที่แล้วลืมไปชั่วคราวคราวหน้าบ่ลืมแล้วเนาะ พี่น้องครับ ใครคือผม ถามเรื่องอย่างเล่าเรื่องอย่างห้อง อยากเรื่องอยากคือพี่น้องตุกเรื่องอย่างไรอ่ะ แต่ฝางคนฝางบอกให้ตุกแต่ไหนนะดูที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ชัยประการตุกกะตุกเรื่องอย่าง ของแป้ง หอมถูก บัดเดียวกิโลเท่าไร2 บาทไป2 บาทเท่าไร มันต้นทุน 2 บาท 10แล้วเดี๋ยวนี้เท่าไรราคา2 บาท 50ถึง3 บาท มาละเพราะว่าตอนนี้ หอมบัว ตั้งนอกบอกพอตะไดแต่กระเทียมตั้งนอกส่งมานัก ไม่ก็หอมบัวพอให้พอดีหอมบัวขายได้หน่อยแต่กระเทียมเนี่ยกระเทียมจีนนักขนาด กระเทียมจีนนัก ต่อไปเนี่ยผมจะให้เขาคอยพอ เรื่องของที่มันไหลข้ามไปข้ามมาเนี่ยคือมันถูกต้องตามกฎหมายเหรอถ้าเขาเข้ามามีระบบที่ถูกต้องเสียภาษีที่ถูกต้องบื้อลักลอบอย่างอี้เขาก็สู้กันได้ ถ้าแบบลักลอบเข้ามานี่มันสู้กันมาได้นะครับวันนี้เราต้องระวังเรื่องของการลักลอบเอาของเถื่อนเข้ามาบ้านเรา พี่น้องครับ พี่น้อง มีเรื่องเกษตรและมีเรื่องอย่าง ที่เดือดร้อน ลองเล่าผมฟังลอง นี่กำลังจะแก้ นี่ตอนนี้กำลังแก้ตอนนี้ลงทะเบียนไปแล้ว 400,000 กว่าราย เรื่องของ หนี้รถ กับหนี้บ้านนะครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้างบ้านเพื่อคนไทยได้ดูก่อนได้ดูข่าวก่อน บ้านเพื่อคนไทยเนี่ยเชียงใหม่ ก็จะเริ่มตั้งแต่ในเมืองชานเมือง แล้วก็ ต่อไปความต้องการถ้าความต้องการมีที่ไหนก็จะสร้างที่นั่น สร้างโดยที่บ่ต้องมีเงินดาว เพื่อจะให้คนไทยเนี่ยที่ฝันอยากมีบ้านจะได้มีบ้านได้ นะครับบ่ต้องมีเงินดาวตอนนี้30 บาทยังจ่ายกันอยู่ก็ สอบก็ ตอนนี้30 บาทกลายเป็นว่าไปรักษาโรงยาไหนก็ได้วะ ก็คล่องขึ้นเพราะว่าเราระบบจริงๆแล้วเนี่ยตอนระหว่างผมอยู่เนี่ยผมก็สั่งให้ทำระบบไอทีให้มันดีๆเพื่อจะได้ใจไปที่ไหนก็ได้ปรากฏว่าโอ้โห10 กว่าปี เพิ่งจะทำได้ มัน ระหว่างผมมาอยู่เนี่ยมันขาดการพัฒนาไปหลายเรื่องเพราะนั้นผมปิกมาเนี่ยผมจะต้องเร่ง เพราะว่ารัฐบาลนี้มีเวลา2 ปีปลายแล้วเลือกตั้งงวดหน้าแหมรอบหนึ่ง4 ปีผมมั่นใจว่าคนไทยจะเลือกคือเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลแหม ก็มั่นใจว่าพี่น้องครับ สถานะที่เคยมีความสุขสบายตอนช่วงผมเป็นนายกตอนไทยรักไทยจะกลับคืนมาสู่ประเทศไทยเราจะต้องพยายามทำให้ได้ พี่น้องจงช่วยกันนะครับช่วยกัน พี่น้องครับ วันเสาร์นี่นะเลือกตั้งอ่ะ วันเสาร์เป็นวันที่1แต่ต้องเลือกเบอร์2วันที่1ห้ามเลือกเบอร์1นะเบอร์2เอานะ วันที่1เป็นวันเลือกตั้งอบจ. ก็เลยผมมากราบขอพี่น้องทุกคนว่าผมขอช่วย คือกองเป็นมือไม้ผมในการทำงานเพื่อจะได้แก้ปัญหาให้พี่น้องได้ถึงที่และมีสจ.อยู่ประจำทุกที่เพื่อจะได้ใกล้ชิดพี่น้องมีอย่างก็ช่วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการซอฟต์พาวเวอร์ที่จะพยายามฝึกความชำนาญของคนไทยในสาขาต่างๆที่มีความชำนาญอยู่แล้วเช่นเรื่องของมวยไทยเรื่องของทำกับข้าวเรื่องของศิลปวัฒนธรรมทั้งหลายเพื่อจะได้มีรายได้ดีขึ้นพี่น้องเชื่อก่อนว่า หลายประเทศ ที่ผมไป ร้านอาหารดังๆในหลายประเทศปรากฏว่า เชฟหรือหัวหน้าพ่อครัวเนี่ยเป็นคนไทยนัก เพราะฉะนั้นเอาช่องทางที่คนไทยจะไปทำมาหากินในเมืองนอกก็ยังมีเยอะในกรุงเทพก็มีเยอะในเมืองเชียงใหม่ก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นต้องพัฒนาฝีมือกันผมก็จะช่วยพัฒนาพี่น้องคือช่วยพี่น้องใจโดยใจอบจ.กับมหาวิทยาลัยช่วยกัน คัดพี่น้องช่วยกันคัดมาสมัครแล้วก็เทรน มาฝึกเสร็จเรียบร้อยก็ ไป มีรายได้ดีขึ้น พี่น้องครับแห่งอันหนึ่งนะ แห่ง2 อาทิตย์เนี่ย ก็จะมีนางแบบระดับโลก แวะมาหาผม เพื่อจะปรึกษากันว่าจะแย่ใดให้คนไทย ได้ไปสู่เวทีโลกพ่อง ผมก็เลยแนะนำผมก็เลยบอกกับ คนนั้นว่าผมอยากได้ คนไทยที่ เป็นคนไทยโดยที่บ่ได้ ไปศัลยกรรมอย่างสักอย่างอะ เพราะนั้นใคร อยู่บ้าน บ่มีตังค์ก็บ่ต้องไปศัลยกรรม บ่ต้องไปทำอย่างสักอย่างเอาธรรมชาติของความเป็นคนไทยนี่แหละ เอามาคัดและคนต่างประเทศเขาจะนิยมกัน ก็เลยจะบอกว่าจะคัดละอ่อนตั้งแต่ 14 15 ขึ้นไปเนี่ย ที่มีจนถึง 25 เนี่ยที่มีหน่วยก้านดีๆเอาไปฝึกเพื่อเป็นนางแบบ โดยที่บ่จำเป็นต้องไปศัลยกรรมอย่างทั้งสิ้น แล้วก็จะเอานางแบบระดับโลกเนี่ยมาช่วยฝึกช่วยสอนให้ นะครับสร้างโอกาสอย่างเดียวและแห่งอันหนึ่งก็คือ เรื่องของทุนการศึกษา ตอนสมัยผมอยู่เนี่ยมันมีทุนที่ ดาวอ่อนเฮียนเก่งส่งไปเฮียนต่อเมืองนอกวันนี้ปิ๊กมาใหม่ละทุนนี้จะปิ๊กมารอบหนึ่งนะครับนายกอิงประกาศแล้วว่าจะให้ทุนการศึกษาแก่ละอ่อนคนไทยทุกอำเภอ1อำเภอไปเฮียนนอก1คน นะครับ และที่เหลือบางส่วนก็จะเข้าไปเฮียน ภาคฤดูร้อนไปเรียนภาษาอังกฤษที่เมืองนอกพ่อง หรือว่าเอาครูฝรั่งมาสอนที่เมืองไทยพ่อง ก็จะทำให้คนไทยเนี่ยได้รับการพัฒนา หนักขึ้นนะครับ พี่น้องครับ ก็มีเรื่องต้องทำจะนัก นะครับ ก็ขอคือพี่น้อง ไว้วางใจพรรคเพื่อไทย แล้วก็ขอมือไม้เฮาให้ครบ จะได้ทำงานได้เต็มที่ พี่น้องจะได้แก้ปัญหาพี่น้องได้ พี่น้องจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องชีวิตต่อไปจะได้เบาขึ้นนะครับ ทั้งหนี้สิน ทั้งปัญหาสุขภาพ ทั้งปัญหาการศึกษาลูกหลาน ทั้งเรื่องของยาเสพติด เรื่องของการพัฒนาถนนสี่เลน เรื่องราคาสินค้าเกษตร จะได้รับการดูแลจากพรรคเพื่อไทยทั้งหมดครับ พี่น้องครับ ครับ ก็อย่างไรก็ ขอฝากพี่น้องกำนะครับ ว่าทักษิณมาเองมาขอพี่น้อง ขอพี่น้องช่วยไปบอกพี่บอกน้องบอกเพื่อนฝูงว่าวันที่1นี้ขอเลือกกองเบอร์2นายกกองและสจ.เพื่อเป็นมือไม้ให้ทักษิณมาช่วยแก้ปัญหาให้พี่น้องเนาะนะครับ พี่น้องครับ ก็ฝากคำนะครับ วันนี้ก็ค่ำละหัวพี่น้องพี่บ้านค่ำก็หา เดินทางไกลก่อนชัยปราการ10 กว่ากิโลอะ ได้9 โล20 โล20 โล พี่น้องครับมาได้มาเมินไปเมินเงา ก็มันเมินส่วนหนึ่งก็คือ เขาเอาผมไปไว้เมืองนอก ปิกมาแล้วยังไปไว้โฮงยาแหม เพิ่งจะได้ออกมาเนี่ยหันเดือนแห่งตะวันเนี่ยนะ พี่น้องมัน เวลามาเจอพี่น้องอย่างนักนี่มันปลื้มใจอ่ะ มันม่วนอกม่วนใจ นะ พี่น้องครับ คราวที่แล้วเนี่ยนายกกองเนี่ยผมอยู่เมืองนอกก็เขียนจดหมายมาขอพี่น้องพี่น้องก็โหวตให้คะแนนได้ตั้ง400,000 ปลาย คราวนี้มาเองนะ ขอเตอะ คือนักกว่านั้นเนอะ ถ้าเจียงใหม่นี่นะทักษิณมาเองมาปราศัยเองมาขอเองหลักการนี่นะอายขนาดเลยเนอะ กันเดียวแทนที่จะหน่อไม้เพื่อจะใส่ปิ๊บ ผมเลยต้องเอาปิ๊บมาคลุมหัวแทนอย่างนี้ได้หรอ นะหน่อปิ๊บหน่อไม้ปิ๊บผมมีแล้วเพราะว่าปิ๊บผมมายืมมาคดมาหมด พี่น้องต้องช่วยเนอะรักษาหน้ากันหน่อยเนาะจะได้ไม่ใช่รักษาหน้ารักษามือไม้ไว้ทำงานให้ผมกำผมจะได้แก้ปัญหาพี่น้องเนาะ นะครับ ครับอย่าไปลืมนะครับแล้วก็เราจะปะกันบ่อยๆผมจะมาบ่อยๆ ถนนมันบันแล้วจะมาเยี่ยมตลอดนะ ต้องเอาจนแล้วจะ มาเยี่ยมจนถนนแล้วจนพี่น้องรวยวันยิงงามมาใจหล่อแล้วก็มา แล้วหลังจากนั้นก็เป็นอย่างเพราะมาจะเป็นยิงงามมาใจหล่อถนนเรียบร้อยแล้วมีความสุขกันหมดแล้ว ผมก็ไปแอวได้แล้วกันตอนนั้นเนาะ ตอนนี้ขอทำงานก่อนเนาะพี่น้องครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งเนอะพี่น้องเนอะวันเสาร์นี้จะไปเลือกนายกกองคือผมเนอะเบอร์2นะครับขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะก็เป็นการใช้เวลาบนเวทีปราศรัยของคุณทักษิณนะคะ
เสียงปรบมือให้กำลังใจดรทักษิณชินวัตรดังๆ
แม้ว่าน้ำเสียงของคุณทักษิณจะดู
30,000 คนดั
แผ่วเบาไปบ้างนะคะอาจเป็นเพราะว่า
งๆฝางฝางฝาง
เดินทางมาไกลเวทีทั้งสองเวที